สรุปแล้วเคยแบบลืมเปิด กล้องป่ะ
ด้วยแดดอย่างเดียว ชายน้อยไหมชายน้อยไหม เราใส่ชายน้อยมันเป็นอากาศที่ชายน้อย
ร้อนตาย แล้วมันไม่ค่อยเหนื่อยนะแต่มันเหมือนแบบเสื้อมันพอดีๆนะ
อากาศมันแห้ง
แห้งร้อนก็ไม่ร้อน
แบ็คไม่ได้แบ็คยังแบ็คบางทีบางจังหวะมันก็ทำไม่ได้ ต้องไปฝึกใหม่
น่าจะได้อยู่นะ ก็จะได้อยู่
ดีแม่งทำไอ้ทำไมเรื่องเลย ไม่ธรรมดาไม่ใช่หนัก ลืมแบบลืมโอ้โห
มัน
ถึงเนี่ยกล้ามเนื้อมีเลยนะ
ใช่ โอ้ จังหวะแค่นิดนึง
ทุบนี่แบบวิ่งเร็วแบบทุบโอ้โห
ใช่ ทุบได้แล้วโอเค แต่ว่าจังหวะการ
ได้เร็วจังหวะเร็ว
เข้าขยับไป ซึ่งร้อน
น้ำหนักได้แบบมันแบบว่าเวลาทุบเสร็จแล้วลงเนี้ยมันก็จังหวะมันก็หายไปทุบไปเฮ้ยเนี่ยเรื่องนี้ บอกถึงไม่ถึงก็แค่เสี้ยววินาทีนะบางที
ทั้งตัว น้ำหนักเบาๆอย่างเงี้ย โตมากอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ดูเป็นคล่องตัวนะถ้าน้ำหนักมันบอกมันจะได้เยอะเลย
เลิกสัก5 โล
เพิ่มมาสัก90กว่า 100แค่ บอลก่อน 2 กุมภานี่ มีอยู่นะ2 กุมภา ก่อนขอไม่เกิน100นะ มันหายด้วยเลย ตามดู
นะ กินเยอะก็กินด้วย
เยอะ มื้อหนักอยู่ ตามทุกอย่าง
เราไม่กินแบบนี้ก็
ใช่
ตายไปแล้ว
ไม่กินแค่นี้มานานมากแล้ว
ตัวเท่าไหร่
60จะสวิงอยู่ที่58 60เพิ่งมาขึ้นช่วงปี2 ปีหลังเมื่อก่อนจะเฉลี่ยอยู่55 ไม่สิบใน60 60ขึ้นมาเนี่ยเพิ่งมาอยู่ปีนี้แหละพี่เพิ่งมาเป็นปีนี้ขึ้นมา5 โล ช่วงเพิ่งข้ามช่วงมา5 โลแล้วรู้สึกว่าส่วนที่ใหญ่คือต้นขา คนอื่นไม่ได้เพิ่มนะต้นขาเพิ่มคือเกิด เพื่อเล่นแบบเล่นแบบแล้วกล้ามเนื้อมันสึก ก็จะขอดใจตรงนี้ น่าจะได้ขนาดนี้
หรือเครื่องกิโล
อยู่
ไม่ถึงร้อย
<laughs> ใช่ แล้วก็บอกคริสต์มาสคริสต์มาส อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ Christmas Eve Christmas Eve ผมว่าเที่ยงคืนแล้ววะตลอดคริสต์มาสเที่ยงคืนแล้วอะไร
คริสต์มาสก็จะพูดด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่เป็น
อาจจะแถวนี้ ทำอะไรกัน อาจจะเห็นในไซต้าขับผ่าน ได้ เซตแรกไม่เหรอ
ขอให้หน่อย
อ๋อ
หรือไม่ก็ปิดเลยก็ได้
พอ